บายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้คือ ซ่อมไว้เพิ่นว่า สิได้ไป ห้องอยู่ทั้ง ประเทศไทยเนาะ ฝั่งขวาหรือว่าฝั่งขวา <laughs> ไป ห้องให้พี่น้องทั้งฝั่งขวาเฮาฟังทั้ง พี่น้องชาวนครพนมเฮาเนาะ เฮ็ดได้อดใจรอนักร้องเขาก็หลายเพิ่นว่านี่ทางฝั่งลาวเอ้ยมีแต่ผู้เสียงดีๆเนาะ <laughs> เออ เอาวันที่สิบเจ็ดเจอกันเด้อทั้ง พี่น้องนครพนม งานไหลเรือไฟหรืองานออกพรรษานี่เจอกันแน่ทั้งว่าทางวงดนตรีเพิ่นนี่ เออทานโอกาสเออหรือว่าทานแตงโม <laughs> โอ้ยมันเอาทุกอย่างเนาะ <laughs> หรือว่างานสแตนเลนนี่ก็ว่ากันเนาะ ติดต่อเพิ่นได้ทั้งของไทยกันเนาะ ราคาบ่แพง นี่ เนาะ ทั้งห้องเขานี่โอ้หลาย สิเดินทางไปนี่หรือว่านักห้องยิงเขาก็ น้องอภรณ์แหวนเพชรเนาะ เออ
โอ้นาย
นักห้องผู้ชายก็ที่ผู้ฝ่ายนี่เฮ้ย วันที่สิบเจ็ดเจอกันทั้งนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> งานไหลเรือไฟคนว่าเนาะ <laughs> เจอกันแน่ สบายดี ท่านแสงจันทร์เหมือนกันเดินทางมาอีกนี่
มันแสงจันทร์ได้เนี่ย แสง
เจ้าหน้าที่พูดภาษาจีนนี่ให้มันฟังนี่ให้มันแปล เพิ่นสิแปลได้อยู่ว่า เออเนาะ เอาไหนนักห้องเอาทันเจ้าเอ้ย
โดยโดยโดย
อาจจะเชิญเด้อ เออ เอานักห้องยิงเอา
นักร้องยิงนักร้องยิง
อำพรแหวนเพชร เดินทางมาแล้วนี่
อำพรกองดวง
ว่าจังไหน
โอ้ยเอ้ยกับบุญ
นักห้องยิงเอา อำพรแหวนเพชรเนี่ยอยู่ นักห้องประจำเมืองหนองบกเฮานี่โอ้ยเพิ่นออกแผ่นนี่ก็หลายแล้ว <laughs> คอยอ้ายที่แคมป์ของเนาะ เออ เพิ่นว่าเอาเชิญเด้อเสียงตบมือมาได้พี่น้อง
ขอบใจทางไอ้บ่าวโคศกคนหล่อเนาะเสียงก็หวานหวาน ปานน้ำเพิ่มเดือน ยามฝนพูดแหละเนาะเสียงคนเนาะ โอ้ย แน่นอน สมมุติว่า ขันเจ้าเป็นสามี น้อง พอเศร้าสองแรงสา ม ได้บ่น้อ พอเดืออุ่น ละขอหอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู้ต่องาน ยามมือแลงบัดแก้มมาหอดบ้าน น้อ หอดบ้าน หอมสามเทือเด้อตาหวาน เศร้าก็สองแรงก็สาม เจ้าหับไว้ บ่น้อ อาย เอายกจอกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจทั้งยกเจ้าภาพเด้อลำรวยลำรวยเด้อ โอ้ยได้สายได้สายแต่งงานแล้วสองสองแรงสามสิบพ่อได้อยู่บ่ แต่งงานแล้วสองสองแรงสามสิบพ่อได้อยู่บ่ใส่ได้น้องฮับปากว่าได้มาขอน้องแต่งงานบ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อใส่บ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อใส่ขอสองสองแรงสามคอยใส่หอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามปานเพิ่นแนมเห็นเจ้าผู้ใส่งามปานเพิ่นบังเอิญได้พอสายตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทิศแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทิศแดนใดสั่งว่าเป็นตาแพงอยากเห็นแนวได้อายใจน้ำห้องอยากเป็นแฟนกอดกายใจน้ำห้องอยากเป็นแฟนกอดกายท่านบุญหลายได้เป็นคู่เจ้าให้หอมแก้มสู่คืนตื่นมาเช้าให้อายลูกมาหอมมาแต่งงานยามใดเฝ้าหอมเด้อเจ้า ได้ยินหลายคนเว้าว่าได้ยินหลายคนเว้าว่าบังออกอยู่นะว่าแก้มน้องมันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มเมียเบ่งให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้อายสู้บ่เศร้างานหนักให้อายสู้บ่เศร้าคิดเห็นทั้งเฮาให้อายสู้บ่ถอยน้องคอยใส่มาหอมแก้มน้องคอยใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยายแก้มขัวบ่อยผัวนอกใจแก้มขัวบ่อยผัวนอกใจส่วนแก้มเบิ่งใส่ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าจริงอยากรอถ่ายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหับได้บ่ตะวันแต่งงานแล้วหับได้บ่ตะวันขอสะสองแรงสามเจ้าหับไว้บ่นออาย เจ้าหับไว้ บ่นอ อาย ได้ยินหลายคนเว่าว่าได้ยินหลายคนเว่าว่าบังออกอยู่นะว่าแก้มน้องมันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มกีลี แก้มน้องเขาเอิ้นแก้มกีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่งยำแก้มเมียแบงให้หอมเอาหอมเอางานหนักให้อายสู้บ่เศร้างานหนักให้อายสู้บ่เศร้าคิดเห็นฮักเขาให้อายสู้บ่ถอยน้องขอให้ใส่มาหอมแก้มน้องขอให้ละใส่มาหอมแก้มให้ไอ้แนมแล้วมันละยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจส่วนแก้มบักใส่ผัวไปหาเงินเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าเขาจึงเอิ้นแก้มหมานเงินคือว่าจึงอยากล้อถ่ายมาขอน้องแต่งงานแต่งงานแล้วหอบใดบ่ตะวันแต่งงานแล้วหอบใดบ่ตะวันขอเธอสองแรงสาบเจ้าหับไว้บ่นออาย เจ้าหับไป บ่นอ อาย
เฮ้ย เราไปยังก้อนเริ่ม ไปเลย.